ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา
สิบนาฬิกาเก้านาทีสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก เมกะเฮิรตซ์ และคุณผู้ชมผ่าน Facebook Live สถานี แซ่บ News Homepage นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวไทยกันเถอะดิฉันลักขณาจำปารับหน้าที่ดำเนินรายการเป็นประจำค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาโดยประมาณบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะวันนี้วันที่สี่ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะทุกวันเสาร์เราจะมีอยู่สองช่วงนะคะช่วงแรกจะเป็นช่วงคุณเก่งชวนชิมชวนเที่ยวนะคะคุณเก่งธรรมรัตน์เทพหัสดินณอยุธยาส่วนในในเบรกที่สองก็จะเป็นช่วงคุณปุ๊ค่ะช่วงสำราญการกินกับคุณปุ๊สืบวงแก้วทิพรัตน์นะคะวันนี้จะมีภาพสวยๆค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ สำหรับคนที่ฟังอยู่นะคะอยากให้เข้ามา ชมนะคะทาง Facebook นะคะ search ค้นหาได้เลยนะคะใน Facebook นะคะค้นหาคำว่า แซ่บ News นะคะสะกดตัวภาษาอังกฤษค่ะ Z A A B นะคะ Z A A B แล้ว News ที่แปลว่าข่าวนะคะ แซ่บ News ท่านสามารถพูดคุยทักทายกันเข้ามาได้นะคะมีคำถามอะไรก็ยินดีเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเริ่มจาก สวัสดีทั้งสองท่านนะคะน้องเก่ง
สวัสดีครับพี่ติ๋มครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับได้ยินเสียงผมชัดเจนถูกต้องไหมครับ
รัฐเทพ ได้ยินชัดเจนค่ะน้องปุ๊คะ
ครับสวัสดีครับคุณปุ๊และเอ่อทีมงานทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ติ๋มคุณเก่งทีมงานและก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
เดี๋ยวน้องปุ๊เกริ่นซิว่าเดี๋ยวน้องปุ๊จะพาไปชมที่ไหนในเบรกที่สอง
โอเคครับในเบรกที่สองนี่นะครับวันนี้จะพาไปสำราญการกินนะครับกับร้านอาหารกวางตุ้งนะครับในสไตล์ที่บอกว่าเป็น อ่าแท้ๆเลยนะครับเป็นกวางตุ้งแท้ๆ แต่ในรูปลักษณ์ของร้านที่ทันสมัยเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่ในร้านอาหารจีนเลยฮะเรามาดูกันว่านะครับว่าร้านนี้จะเป็นยังไงคือถ้าเข้าไปนั่งแล้วเนี่ยไม่มีความรู้สึกว่าเราอยู่ในร้านอาหารจีนครับ
เดี๋ยวไปติดตามในเบรกที่สองนะคะอ่าเบรกแรกน้องเก่ง
ครับ
จะพาไปที่ไหนบ้าง
ครับพี่ติ๋มครับนี่ก็เริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ
เนาะวันนี้ร้อนแล้วเนี่ยพี่ติ๋มงง
ตอนนี้ ครับ แล้วก็ระวังเรื่องฝุ่น
เมื่อสองวันที่ยังเย็นหนาวอยู่เลย
ครับแล้วก็ระวังเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเห็นว่าทั่วประเทศเลยไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานครจังหวัดพะเยาเขาประกาศห้ามเผา
ค่ะ
เผาฟางเผาต้นไม้เผาทุกอย่าง ถ้าเผามีความผิดตามกฎหมายนะครับครับพี่ติ๋มครับวันนี้จะพาไปที่หนองจอกเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร
ในกรุงเทพของเรา
ซึ่งเมื่อสามสิบปีที่แล้วครับพี่ติ๋มมีบึงหรือเป็นทะเลสาบในพื้นที่ห้าร้อยไร่ เมื่อก่อนเนี้ยบึงแห่งเนี้ยเขาทำเป็นที่ขุดดินขาย
ค่ะ
แล้วก็มาทำเป็นเรือนแพร้านอาหารชื่อหนองจอกเลควิวนะครับ เรือนแพก็คือมีร้านขายอาหารเป็นแพลงไปแล้วก็มีแพลากไปอยู่ตรงกลางทะเลสาบกึ่งหนึ่งจะนั่งหรือจะไปนอนพักหรือจากจะไปสัมมนาเฮฮากับเพื่อนฝูงในกลุ่มเล็กๆเขาก็มีบริการแต่ณวันนี้ เรือนแพแห่งนี้โดนน้ำท่วมไป
ค่ะ
เพราะว่าน้ำตรงนี้ กลายเป็นปริมาณมากขึ้นเนื่องจากฝนตกแล้วก็ไหลลงมานะครับทางเจ้าของเขาก็เลยเปิดโอกาสให้คนภายนอกแล้วก็ชุมชนต่างๆเนี่ยได้เข้าไปในภาพเนี่ยจะเห็นเป็นภาพเบิ้งน้ำนะครับห้าร้อยไร่พี่ติ๋มว่ากว้างไหมครับ
กว้างค่ะกว้าง
ครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นโดยให้แต่ละคนรับผิดชอบแต่ละคนที่นี้ก็หมายถึงคนที่ยินดีที่จะเข้ามาช่วยกันทำให้พหุสังคมหรือพหุวัฒนธรรมเนี่ยเกิดขึ้นดีงามอย่างเช่นว่ามีกลุ่มเด็กแทนที่จะไปแว้นกันหรืออะไรมารวมกันตรงนี้ไม่ต้องแว้นคุณเอารถมาจอดโชว์
ห้าร้อยไร่
คุณมีมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์กลุ่มใหญ่ๆผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่ชอบบิ๊กไบค์เอามาจอดโชว์นะครับก็มีกิจกรรมมากมายแม้กระทั่งในเวิ้งน้ำครับพี่ติ๋มปรากฏว่ามีพวกที่นักเล่นเจ็ตสกีนะครับที่เห็นในภาพเนี่ยขอบคุณเลยครับเห็นในภาพนี้จะมีรถลากเจ็ตสกีเพื่อเอาเจ็ตสกีเนี่ยลงไปฝึกไปแข่งแล้วแต่โอกาสที่เหมาะสมแล้วอีกทั้งจะมีสปีดโบ๊ท
ค่ะ อ่าฮะ อ่า ค่ะ
พี่ติ๋มทราบไหมครับมีนักเจ็ตสกีเป็นดารานักร้องชื่อดังอยู่สองท่านอยู่ในนี้พี่ติ๋มลองทายสิครับว่าเป็นใคร
คุณอ่ำหรือเปล่า
ใครนะฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคุณอ่ำคุณอ่ำหรือเปล่า
คุณเจเจตรินท่านหนึ่ง
อ๋อคุณเจเจตรินนะคะ
ครับแล้วก็ที่เป็นดาราที่เป็น ทำรายการทั้งตลกทั้งขำขันนะครับคุณนาครคุณเปิ้ลนาคร
อ๋อค่ะ
ลูกชายได้รางวัลระดับชาติก็ไปเล่นกันอยู่ที่เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับในภาพนี้จะมองเห็นฝั่งตรงข้ามที่มีเรือนแพนะครับแต่ว่า
อือฮึ
กล้องมือถือไม่สามารถซูมเข้าไปได้ว่าเรือนแพเนี่ยมันโดนน้ำท่วมลงไปเมื่อก่อนเนี้ยสักเกือบยี่สิบกว่าปีนะครับผมก็ไปแวะไปทานอาหารแล้วก็นั่งพักผ่อนแล้วก็กลับบ้านนอนถ้าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
อืม
ทานเสร็จไปภาพที่เห็นต่อไปครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับก็เป็นภาพสวยงามต้องขอบคุณหนองจอกเลควิวนะครับที่ให้ภาพมาก็คือเจ็ตสกี
อ๋อ
นะครับมีการแข่งมีการซ้อมเสียงอาจจะดังนิดหน่อยแต่โดยทั่วๆไปแล้วเวิ้งน้ำกว้างเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอันตรายกับหูเราได้ในการรับฟังนะครับทีนี้บนบกนะครับพี่ติ๋มก็มีจัดกิจกรรมเนี่ยนะครับในภาพนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเป็นการนำรวมรถบิ๊กไบค์แต่ละกลุ่มแต่ละก้อนมารวมกันเขาจะมีนะครับกิจกรรมทุกอย่างจะมีเสาร์อาทิตย์หรือใครที่อยากสนใจจะไปออกกิจกรรมต่างๆก็ไปติดต่อนะครับที่เห็นในภาพต่อไปนี้เป็นเรื่องของ
อืม อืม
สวนน้ำครับชื่อหนองจอก วอเตอร์พาร์คนะครับเป็น พื้นที่ที่อยู่ด้านบนชั้นสูงสุดนะครับแล้วเขาก็แบ่งโซนมาให้ทำสวนน้ำสวนน้ำเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเครื่องกรองน้ำ สองจุดสาม จุดแล้วก็มีสไลเดอร์สไลเดอร์เนี่ยก็สูงไม่เกินห้าเมตรโดยประมาณอันนี้ผมคาดคะเนเองบ่อเนี้ยลึกประมาณแปดสิบเซนนะครับสระนี้นะครับขออภัยครับใช้คำว่าสระน้ำนี้นะครับมีการกรองน้ำมีวิธีกรรมวิธีต่างๆเพื่อให้น้ำสะอาดนะครับแล้วก็เปิดให้เล่นได้เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์มีราคาคิดตามส่วนสูงของเด็กที่ไปเล่นอันนี้คือบ่อที่สองครับสูงประมาณน้ำสูงประมาณแปดสิบเซนมีรักษาความปลอดภัยคอยเดินดูรอบทุกสิบนาทีแล้วก็มีขึ้นไปนั่งดูข้างบนแต่ที่นี่เขามีเงื่อนไขครับพี่ติ๋มครับแตกต่างจากสวนน้ำใหญ่ที่ตรงแถวรามอินทราก็คือว่าอนุญาตให้ผู้ปกครองลงไปเล่นน้ำกับเด็กได้ไปคอยดูเด็กได้เพราะน้ำเนี่ยเขาต้องถ่ายทิ้งทุกอาทิตย์ครับไม่มีใครลงไปเล่นเขาจะต้องถ่ายทิ้งนะครับนี่คือคือสองส่วนของสระน้ำสอง
อืมจ้ะ อืม อืม
สองส่วนนี้นะครับที่ให้อำนวยความสะดวกในส่วนหนึ่ง พี่ติ๋มครับเชื่อไหมครับว่า เป็นพหุสังคมอย่างหนึ่งในแถวหนองจอกก็คือ มีกิจกรรมสินค้าโอท็อปของคนพื้นที่หนองจอกมีกิจกรรมเอาคนแถวนั้นมาร่วมทำงานมาร่วมจัดกิจกรรมแล้วก็มีมิตรภาพจากบุคคลต่างถิ่นเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมกันที่ผมนั่งเห็นผมนั่งถ่ายรูปอยู่เนี่ยก็คือข้างสวนน้ำสวนน้ำนี่จะอยู่สูงกว่า
น้องค่ะ
น้ำที่เป็นทะเลสาบมากไม่ต้องกลัวอันตรายอะไรแล้วที่นี่ครับผมไปถามทุกจุดแล้วแอบถามแล้วว่ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายไหมไม่มีครับพี่ติ๋ง
อืมตรงนี้ก็เป็นที่นั่งทานอาหารใช่ไหม
เขาไม่อนุญาต เป็นที่นั่งพักรอเด็กที่ไปเล่นน้ำแต่เราสามารถขอเขาเข้าไปนั่งได้นะครับ
อ๋อนั่งพัก อืม
ผู้บริหารเนี่ยเป็นสาวไทยเชื้อสายมุสลิมน่ารักมากชื่อคุณซันมาก็ให้คำแนะนำต่างๆอนุญาตให้เข้าไปแล้วก็ให้ไปเดินดูได้ว่าเครื่องกรองน้ำเป็นยังไงความสะอาดเป็นยังไงซึ่งเป็นคนน่ารักโอมาพาใสนะครับแล้วก็จะเชิญจากจะแนะนำให้ผมรู้จักกับเจ้าของบ่อพอดีเวลาผมไม่พอผมก็เลยบอกว่าขอไว้เป็นวันหน้าอันนี้ก็เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่ฟอกปอด เป็นเวิ้งน้ำไอน้ำเย็นที่ขึ้นมาครับพี่ติ๋มครับ
อ่า
อันนี้ ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งแถวของคนหนองจอกที่สามารถไปร่วมนะครับไปร่วมกิจกรรมต่างๆหรืออยากจะพักผ่อนหย่อนใจไปหาที่นั่งปูเสื่อจากจุดที่ผมเรียนพี่ติ๋มไปเมื่อสักครู่นี้ครับเป็นจุดที่เขากำลังจะทำมอเตอร์คอร์สก็คือแข่งมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องวิ่งไปไกลแล้วครับพี่ติ๋ม
ใช่ อืมแต่มีตลาดสดด้วยใช่ไหมตรงนี้มีตลาดสด
เขาสละพื้นที่ อ่าอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นตลาดบองมาเช่ต้องรบกวนถอยภาพกลับไปครับเป็นภาพสุดท้ายที่ผมยืนอยู่นะครับขอบคุณครับทีมงานครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไล่ไปใหม่ครับแล้วมีรูปยืนตรงนี้นะครับก็มีกิจกรรมต่างๆซึ่งเจ้าของเนี่ยใจดีมากเขาว่าท่านว่าชื่อเสี่ยแดงแต่อย่างไรก็ยังไม่เคยเจอตัวแต่รู้ว่ามีมิตรภาพแล้วก็มีการที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่หนองจอกนะครับครับพี่ติ๋มครับพี่ติ๋มเคยทานเลือกเคยทานปลาดุก ย่างไหมครับ
แน่นอนปลาดุกย่างทานบ่อยแล้ว
ทานกับอะไรบ้างครับจิ้มแจ่วหรืออะไรครับ
เออส่วนใหญ่แล้วปลาดุกย่างนี่มันก็จะมีนะเอ่อทานกับเอ่อ อะไรนะที่ใส่ เดี๋ยวนะใบ ดอกอะไรนะขมๆอ่ะรู้สึกลืมสะเดา
สะเดา น้ำปลาหวาน
อ่า น้ำปลาหวานสะเดาน้ำปลาหวาน
นี่แหละครับเดี๋ยววันนี้จะให้พี่ติ๋มได้รับทราบว่ามีร้านอร่อยอยู่ที่หนึ่งครับ
อ๋อนี่ไงอ่า
อยู่ที่ตลาด ครับตลาดบองมาเช่ ตลาดบองมาเช่นี่อยู่ที่ประชาชื่นหรือที่ใครๆก็รู้กันดีว่าประชาชื่นเนี่ยอยู่ตรงไหนใกล้อะไรยังไงนะครับอยู่ถนนวิภาวดีกับถนน ที่ติดกับเรียบคลองประปานะครับตลาดแห่งนี้เปิดมานานแล้วแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายมีร้านค้ามากมายแต่ร้านเนี้ยที่ผมมานำเสนอเพราะว่าเจ้าของชื่อลุงเล็กครับ ลุงเล็กเนี่ยทำปลาดุกย่างกุ้งเผาสะเดาน้ำปลาหวาน
อืม
ลุงเล็กเนี่ยท่านเป็นคนเป็นครูครับเป็นครูชื่อคุณครูนวรัตน์แล้วก็ด้านขวามือเสื้อแดงเนี่ยก็คือคุณป้ารสสุคนนามสกุลดิษฐรักษ์ทั้งคู่นะครับมาใช้เวลาปัจจุบันนี้ท่านอายุหกสิบเก้าปีใช้เวลาในการมาย่างมาปิ้งเพื่อที่จะให้เกิดกิจกรรมท่านบอกท่านอยู่บ้านว่างไม่ได้ท่านเหงาลูกก็ไม่อยากให้ทำแต่ท่านก็มาทำครับพี่ติ๋ม
อืมฮึ ก็ดี
แล้วก็มาใช้เวลาที่เห็นในภาพนี้ขอบคุณทีมงานครับคือปลาหมอปลาหมออันนี้สั่งมาจากขอนแก่นนะครับเป็นปลาหมอนาไม่ใช่ปลาหมอเลี้ยง
อ๋อ อือฮึ
จะมาทำแซมขายตอนที่ กุ้งเนี่ยหมดอย่างเช่นช่วงนี้มีหน้าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยคนจะสั่งกุ้งไปทานกันเยอะเพราะฉะนั้นกุ้งตัวใหญ่ๆเนี่ยจะไม่มีลุงบอกว่าถ้าทำปิ้งกุ้งตัวเล็กนี่รสชาติเสียเลยถ้ามาทานกับสะเดาน้ำปลาหวานลุงเล็กบอกไปอย่างนี้ครับน้ำปลาหวานเนี่ยใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้จากบ้านแพ้วนะครับแล้วก็มะขามเนี่ยสั่งจากขอนแก่นแล้วก็น้ำปลาเนี่ยใช้อย่างดีเคี่ยวครับเคี่ยวให้เหนียวแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสเด็ดขาดยังไงก็ไม่ใส่นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของกุ้งตัวเล็กก็อย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าจะไม่นำมาขายจะต้องใช้เป็นกุ้งไซส์กลางหรือไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนสะเดานั้นน่ะลุงเล็กบอกว่ามีวิธีทำก็คือ
หายาก
นำไป เขาเรียกว่าไปลวกกับน้ำร้อนสักพักหนึ่งแล้วก็นำขึ้นมาพักไว้จะเห็นเขียวแล้วก็ไม่เหี่ยวนะครับพี่ติ๋มสิ่งหนึ่งที่อยากสื่อสารให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบก็คือเรื่องของภาชนะเป็นถุงนะครับนั่นคือให้เห็นว่าใส่สดๆแล้วถุงนี่สะอาดนะครับก็จะมีทั้งน้ำปลาหวานมีทั้งกระเอ่อเขาเรียกหอมแดงเจียวนะครับทานกันกับสะเดากับกุ้งกุ้งเผานะครับกุ้งย่างคลุกข้าวนะครับถ้าเป็นชาวอินเดียเนี่ยใช้มือจะอร่อยมากเมื่อเด็กๆเนี่ยพี่ติ๋มเคยทานข้าวใช้มือไหมครับ
อ่า ใช่ เด็กๆก็ใช้ค่ะมีบ้างค่ะ
ครับ ครับแต่ผมเนี่ยเด็กๆไม่รู้ภาษีภาษาก็เอาหัวแม่มือเอานิ้วมือ <laughs> ก็ได้เข้าไปอมไปจนพอมาโตขึ้นได้มารับรู้ว่าอันไหนคือสุขอนามัยนะครับที่ในภาพครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเป็นปลาดุกย่างของร้านลุงข้างในเนี่ยไม่ต้องฉีกให้เห็นเลยจะเห็นจากที่เขาเอ่อเผาแล้วหรือย่างแล้วเนี่ยจะแตกออกมาให้เราเห็นว่าข้างในเนี่ยจะออกเนื้อเหลืองนะครับแล้วก็ไม่เหนียวจะทานกับสะเดาปลาหวานอย่างอร่อยอร่อยครับ
อืม อืม
ภาพต่อไปนี่ก็คือเรื่องของสะเดาที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำปลาหวานลุงเล็กเนี่ยหกสิบเก้าปีเห็นรอยยิ้มไหมครับมีความสุขกับการในการค้าขายในการที่ได้ออกจากบ้านมาแล้วมาทำกิจกรรมลูกเต้าบอกไม่อยากให้ทำครับอยากให้อยู่เฉยๆแต่ท่านบอกไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะเหงานะครับ
ใช่ ใช่ อืม
อันนี้ตู้นี้ครับพี่ติ๋มจะเป็นตู้ที่ย่างปลาดุกแล้วแล้วก็มาใส่ไว้แล้วก็เตรียมถุงใส่สะเดาใส่น้ำปลาแล้วก็มีปลาหมออยู่ สองสาม ตัวปลาหมอนี่เอามาไม่เยอะครับ แล้วก็เอามาน้อยเรียกง่ายๆนะครับขอภาพต่อไปครับ ภาพต่อไปก็จะเป็นเรื่องของในตลาดมองมาเช่ซึ่งสามารถเดินเลือกดูอยากซื้ออะไรครับของกินของใช้การออกบูธบนตลาดมองมาเช่มีสองชั้นนะครับมีชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นสระน้ำสวยงามนะครับแล้วก็ชั้นนี้เป็นชั้นล่างจะมีอีเวนต์จัดกิจกรรมเอาให้มาออกบูธเสื้อผ้าในราคาที่ไม่สูงนะครับบางทีก็มีเสื้อผ้าแบรนด์เนมทุกสิ้นปีเมื่อก่อนผมไปกับคุณป้าเนี่ยจะไปซื้อภาชนะอย่างหนึ่งเป็นเครื่องคล้ายๆกับเครื่องเผาครับแล้วมาใส่กล่องใส่กล่องแล้วก็ไปแจกกับกับเพื่อนฝูงไปอะไรขอบคุณวันปีใหม่ในภาพนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่เป็นตลาดผลไม้ซึ่งสามารถเลือกซื้อได้ไม่ว่าอาหารการกินด้านขวามือที่เห็นหนึ่งผลไม้แล้วก็ขวามือเป็นสีน้ำเงินนั่นคือร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยมากไว้มีโอกาสจะนำเรียนท่านผู้ชมท่านฟังและให้พี่ติ๋มได้ทราบนะครับพี่ติ๋มไปเดินบ่อยไหมครับ
อืม อืม อ๋อไม่ได้ไปนานแล้วค่ะ
ครับที่จอดรถเยอะมากครับเพียงแต่ว่าถ้าคนเยอะก็อาจจะต้องวนหน่อยมีที่จอดรถอยู่
อ่า
สามสี่ ชั้นแล้วก็ด้านข้างก็รู้สึกว่าจะทุบตึกบางตึกไปแล้วก็ไปทำเป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็มีร้านทุกอย่างอยากไปดูอะไรไปในที่เดียวจบครบทุกอย่างนะครับ
อืม
ภาพต่อไปเลยครับ ภาพต่อไปนั้นน่าจะเป็น อ่าอันนี้เป็นร้านชั้นสองครับผมอยากได้เสื้อเสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ยครับพี่ติ๋มครับ
อ๋อ อ่าฮะ
เป็นเสื้อของร้านภูฟ้า
อ๋อภูฟ้าของสมเด็จพระเทพ
ปีนักษัตริย์ ปีถอก
อ๋อ
ก็ขึ้นไปข้างบนปรากฏมีอยู่สามร้านที่เป็นโครงการในพระราชดำริซึ่งแต่ละร้านเนี่ยมีเรื่องเหมือนกันก็คือช่วยเหลือสังคมกับโครงการกับผู้เกี่ยวข้องประชาชนหรืออะไรที่ต้องการให้เกิดรายได้หรือว่าอย่างร้านสายใจไทยนะครับก็จะเป็นร้านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ช่วยเหลือประเทศชาติเสียสละเพื่อประเทศชาติก็คือทหารหาญหรือว่าบุคคลต่างๆส่วนภัทรพัฒน์เราเคยออกเรื่องน้ำมันเมล็ดชาไป
อืมใช่
จำได้ใช่ไหมครับทั้งสามร้านเนี่ยอยู่ติดกันชั้นสองเดินขึ้นกระไดเลื่อนก็ได้และ
จำได้ ราคา อ๋อมีทั้งสามร้านเลยอยู่ที่บองมาเช่เนี่ยเหรอคะ
ครับอยู่สามร้านอยู่ติดกันเลยครับและแยกเป็นร้านเป็นร้านเป็นร้านไปครับ
อ๋อ อือฮึ
ครับขอภาพต่อไปเลยครับ
สายใจไทย
อันนี้เป็นเสื้อที่ผมใส่อยู่ก็ไปขอทดลองคนขายน่ารักมากบอกขอถ่ายรูปช่วยชูเสื้อหน่อยเขาบอกไม่เอาค่ะเดี๋ยวดังก็เลยไม่กล้าถ่ายรูปเขามา
อ่าภู
<laughs> ก็เป็นความขำขันนะครับแล้วก็ภาพต่อไปก็เป็นเวิ้งน้ำครับเวิ้งน้ำตรงนี้ก็คือเวิ้งน้ำที่สามารถไปนั่งพักนั่งชิมสามารถมองจาก
อ่าฮะ
food center ออกมาเนี่ยจะเห็นแล้วมีร้านกาแฟดังๆมากมายครับพี่ติ๋มสามารถไปนั่งดื่มกาแฟไปปล่อยอารมณ์หรือนำเครื่องคอมพิวเตอร์ไปนั่งทำงานเพื่อที่จะให้เกิดไอเดียเกิดความคิดเกิดปัญญา
อ่า เปลี่ยนบรรยากาศ
ครับพี่ติ๋มครับรักษาสุขภาพนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากวันนี้คุณเก่งชวนชิมชวนเที่ยวขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับไว้อาทิตย์หน้าพบกันใหม่
ใช่ ช่วงนี้ อ่านะคะ อ่าแมรี่ไปเชียวค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะก็นะที่เที่ยวก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะคะใกล้ๆอ่าน้องปุ๊ต่อเลยแม่น้องเก่งเขาไปเร็วเหลือเกิน
<laughs> ครับผม สวัสดีท่านผู้ฮะ
มาเร็ว
สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ
มาเร็วไปเร็ว
แล้วก็พี่ติ๋มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสำราญการกินกับปุ๊สืบวงแก้วทิพรัตน์นะครับ
ค่ะ
ก่อนที่ ผมจะ นำท่านทุกท่านเข้าไปสู่ร้านอาหารจีนนะครับ ร้านอาหารเนี้ยชื่อว่า เหยหยินนะฮะเหยหยิน
อะไรนะ
เหยหยิน
เห ยิน
เหยหยินฮะนี่คือออกเสียงตามตามภาษากวางตุ้งนะฮะกวางตุ้งคือคือคือแคนตานิสนะครับ ตามภาษากวางตุ้ง คือผมอยากจะบอกว่า มันมีเหตุผลว่าทำไมผมถึงไปร้านนี้นะครับ เพราะว่า มันเหมือนกับว่าผมแบบ เหมือนเป็นพวกเขาเรียกว่า FOMO อ่ะพี่ พี่ติ๋มเคยได้ยินคำว่า FOMO ไหมฮะ
เออเคยได้ยินมันคืออะไรนะจำไม่ได้
ฮ่า FOMO เนี่ยมันมันเป็นตัวย่อมาจากคำว่า fear to missing out นะครับ
อ๋อก็กลัวตกยุค
ถ้าพวกกลัวตกยุคกลัวตกเทรนด์กลัวตกกระแส อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าตกยุคตกกระแส
เพราะว่า ร้านเนี้ยมีทั้งพวก อ่าเขาเรียกนักกินนักชิมนะครับ พวก foodie ทั้งหลายเนี่ย
ต้องไป
โพสต์กันเต็มโซเชียลมีเดียไปหมดเลยนะครับซีลง
อืม
Celeb นะครับนั้นสิ่งที่ผมเห็นทั้งภาพทั้งที่เขาพูดให้เข้าแบบหนาหูมาก ผมมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ผมจะออกจากโซนที่เราเรียกว่า JOMO หรือเปล่า อ่า มีคำว่า JOMO อีกนะพี่
โจคืออะไรคะเจ
J O M O JOMO ก็คือ Joy to Missing Out
<laughs>
อ่า ก็คือเป็นฝั่งตรงข้ามกันเลย
อ่าฮะ
ฮะ เพราะคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นแบบชอบแบบคือหนีกับจากโซเชียลแต่ว่าไปใช้ชีวิตแบบออกไปเดินทางท่องเที่ยวอ่านหนังสือปลูกต้นไม้ ออกกำลังกายเล่นโยคะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ครับ แต่ว่าทนเย้ายวนไม่ไหว เพราะว่าถ้าตายสไตล์ของสำราญการกินแล้วเนี่ย ผมไม่อยากที่จะเขาเรียกอะไรนะ ชิมด้วยหู ชิมด้วยตา โอ้โห รูปอาหารสวยจังเลย ร้านสวยจังเลย เพราะฉะนั้นสำราญการกิน
จะต้องสัมผัสสัมผัสทั้งห้า
ต้องไปชิม
อ่าฮะ
เท่านั้นครับ ต้องไปชิมเท่านั้นครับ
ก็เรียกว่าได้สัมผัสทั้งรูปรสกลิ่นเสียงเลยว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ ครับ
อ่าโอเค
อันนี้เราต้องพักก่อนนะฮะ
ค่ะยังค่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงก่อนนะคะแล้วก็เอ่อพูดถึงแล้วก็คือว่าจะต้องไปแล้วก็ไปได้สัมผัสคือได้เห็นด้วยตาได้ดมด้วยจมูกใช่ไหมคะคือรูปรสกลิ่นเสียงจะต้องได้ครบ
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมฮะคือมันต้องมันต้องได้ได้ได้ครบหมดเลย ไม่งั้นเนี่ย เราจะไม่ดื่มด่ำกับอาหารที่เราทานอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่แค่อาหาร
ค่ะ
ไม่ใช่หน้าตา แต่บรรยากาศเนี่ยมีส่วนมากเลยนะครับ ในการที่เราจะอ่าทานอาหารและทานให้อร่อย ในสไตล์ของสำราญการกิน
โอเครู้สึกเสียงจะก้องๆนิดหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะเอ่อไปฟังสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากสถานีแซ่บนิวส์แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาเอ่อพบกับคุณปุ๊นะคะสืบวงแก้วทิพรัตน์ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
ท่องเที่ยวที่ไหน ไม่สุขใจเท่า เที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา